อุ้ยแต่บอดโอ้กูลิ้นพันบอดเลือด20,000เฮ้ย จังไดแล้วนี่ โอ้ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไอเทมต่างๆใน map Pet Simulator 99 มีทั้งการขายเพชร ทั้งสมุด enchant และสัตว์เลี้ยงหิวต่างๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมสุดหล่อคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาเอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยใครมา trade กูวะเนี่ยโอเคกด no ไปก่อนจะขึ้นอะไรเนี่ยตอนเปิดคลิปเฮ้ยและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทุกคนครับผมเนี่ยนะครับก็จะมาจัดทีมนะครับทุกคนเป็นทีม Cameraman นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับผมเนี่ยจะสามารถผ่านด่าน hardcore ได้หรือเปล่านะครับทุกคนในวันนี้นะฮะโอ้โหบอกเลยมันเป็น challenge ที่ยากสำหรับผมมากนะครับเพราะผมเนี่ยไม่เคยที่จะแบบว่าเล่นโหมด hardcore ผ่านได้เลยนะครับตัวกูเองเนี่ยนะครับทุกคนคือมันยากนะครับคือผมเนี่ยก็ไม่เคยเล่นผ่านเลยแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะสามารถผ่านไปได้ไหมนะครับกับไอ้เจ้า Cameraman เนี่ยทั้งหมด5ตัวนี้โอ้โหลิงกูผ่านโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็มารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมอะไรฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไงทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปโอเคไหมเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับถ้าใครพร้อมแล้วโอเคไปเลย let's go มานี่ครับด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คงจะเป็นด่านที่แบบว่าผมน่าจะเข้าใจที่สุดนะครับที่เล่นบ่อยที่สุดนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูตัวที่ผมจะเอาไปก่อนนะครับไปเราไปดูกันเนาะโอเคตัวที่ผมจะเอาไปเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับผมเจ้า Jetpack Cameraman นะครับทุกคนแล้วก็มีเจ้านี่นะแล้วก็มีนี่ครับมันอ่านว่าอะไรอะอะไรอะมิสเมดอะมิสอะไรเดี๋ยวอ่านไม่ออกโอ้โหอ่านโคตรยากนี่ครับแล้วก็มีเจ้านี่นะครับ Laser Cameraman Car นี่ครับแล้วก็จะเป็นเจ้า Ninja Cameraman นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าผมเนี่ยนี่ครับจะสามารถผ่านไปได้กี่ wave นะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าและด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยนะครับก็เป็นด่าน Toilet HQ นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเลยแล้วกันไม่รีรอให้เสียเวลาโอเคสตาร์ทไปเลยแต่ผมเนี่ยครับคิดมันจะผ่านจริงเหรอวะ คิดแล้วคิดอีกคิดหนักนะครับโอเคกดโหวตไปเลยบอกเลยว่าระดับ hard เนี่ยผมว่านะครับมันค่อนข้างที่จะยากนะ มันยากเลยทีเดียวเดี๋ยวต้นเกมเนี่ยนะครับผมก็น่าจะต้องวางไอ้เจ้านินจาเนาะแล้วผมไม่ได้เอาตัวเงินมาด้วยก็คือแบบเอา Cameraman ทั้งทีมเลยนี่ครับโอเคเดี๋ยวเราวางไปเลยละกันนี่ครับโอเค skip ไป wave หนึ่งมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าทุกคนครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเนี่ยฮะโอ้โหแต่ว่ามันตีแบบว่าคือเรามาคนเดียวเนี่ยนะครับพวกไอ้เจ้าโถส้วมนี่มันก็ข้างอ่อนนะครับแต่ถ้าเรายิ่งมาเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบว่าตัวมันจะยิ่งโหดขึ้นโหดขึ้นเนาะอันนี้57นะ damage กูพอแรกๆพออยู่นะนี่ครับโอ้โหแต่จะทันไหมจะทันหรือเปล่าจะทันได้ไหมทันได้โอ้ยไม่ทันหลุดไปตัวนึงแต่ไม่เป็นไร นี่ครับ อันนี้ยังไม่เป็นไรเนาะถ้าหลุดไปก็บ้านเรายังไม่แตกหรอกเฮ้ยตายไปสักทีนะครับ ตายไปแล้วนะครับ skip wave เอาเงิน แล้วผมเนี่ยนะครับคิดว่านี่ครับอยากจะตั้งไอ้เจ้าไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะตั้งตัวไหนได้นะครับโอเคเอาตัวนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับเจ้ารถถังนี่ รถถังช่วยเขาหน่อยนะครับ ตี1วิเอ้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยเยอะ ช่วยเยอะอยู่ทุกคนเอาเรื่องนี่ครับเฮ้ยไอรถถังนี่ดีป่ะเฮ้ยรถถังจิตเมืองนนท์นะป่ะเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ครับไม่ใช่โอเค skip ไปเลยครับผมว่ายังไงก็ทัน แล้วผมเนี่ยครับก็จะวางไอ้เจ้านินจาต่อเนาะโอเคเราวางต่อไปเลยมันจะได้ช่วยกันตีนะครับช่วงแรกๆแล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเก็บเงินอัพตัวแทนนี่ครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวมันจะตีไม่เข้าเนาะ เนี่ยนะครับ damage แบบว่าไม่ใช่ damage สีเลือดของไอ้เจ้าโถส้วมแม่งมันเริ่มเยอะไอ้เหี้ยแล้วกูจะไหวไหมเนี่ยรถถังทำงานครับ เอามันแต่ทำไมรถถังมึงขับแบบยึกยักยึกยักจังวะเฮ้ยมันขับดีๆไม่ได้บอกมาโอ้โหไอตัววิ่งเร็วนี่ก็80นี่ครับเลือดโอเคไหวไหวไหวยังไงยังนี้ยังไหวอยู่นะครับ ถ้าผมเนี่ยอัพจะอัพเป็นอันนี้ดีไหมเนาะ น่าจะดีครับกูอัพ <laughs> เลือด 3,200 มาผมว่าผมอัพดีกว่านี่ครับ เอาเลยช่วยกันช่วยกันผมว่าตัวนี้ไม่น่าหลุดครับไม่น่าหลุดผมว่าไม่น่าหลุดโอ้โหมีทำให้หลับด้วย ยังไง ยังไงก็ไหวนะครับยังไงก็ทันผมว่านะครับทันนะครับ ยังดีที่ทันไม่ทันนี่กูตุยโอเคแรกๆเราเน้นอัพตัวไปก่อนนะครับเพราะว่ากลัวมันจะไม่ไหวกับพวกที่ damage แรงๆเนาะแล้วผมไม่มีตัวเงินด้วยครับโอเคตีไปทันไหมโอ้โหโอ้โหทำไมเหมือนจะไม่ทันวะเฮ้ยบอเอาเดอร์อุ้ยเลือด700ครับเลือด700ยังไงโอเค ได้อยู่ผมว่าน่าจะยังไหวอยู่นะน่าจะเราต้องรอลุ้นว่ะ นี้ไม่แน่ใจโอเคไหวครับเรากด skip ไปเลย เอ้ยมาตึงมาตึงนะนี่มาตึงนะนี่ เดี๋ยวเราจะวางเป็นตัวนี้นี่ครับ โอเคนี่วางไปเลยไอ้เจ้าปืนกลนี่ครับยิง2วิแต่ damage อยู่ที่300นะเราต้องอัพ300ถึงจะลดเหลือ1วินี่ครับโอ้โหต้องอัพอีกเหรอเนี่ยต้องอัพอีกหรือโอ้ยไอ้เจ้าหุ่นยนต์ช่วยหน่อยละกันนะในรอบนี้ข้าอยากให้นายช่วยยิงมันอะเนี่ยที่มาเยอะๆเนี่ยยิงมันเอ้ยสวยโอเคอัพเลยละกันเหลือ1วิน่าจะยิงเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคยังไงโอ้โหมีตัวเลือด 4,000 แซงขึ้นไปอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะนี่ โอ้โหทุกคนเฮ้ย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 อย่าหลุดนะอย่าหลุดขอร้องเลยอย่าหลุด ยังไงครับโอ้โห ยิงยิง เฮ้ยเอาหลับกูหลับกูหลับโอเคครับนี่ครับเปิบ เปิบ เปิบ เปิบอ๋อหลุดไปว่ะทุกคนแต่นี้ไม่น่ายังจะไม่น่าพังนี่ครับผมว่าโอเคไม่เป็นไรปล่อยต่อไปเลยตัวนี้ผมก็อยากสร้างนะ damage มันเยอะนี่ครับแต่เงินต้นเกมเรารู้สึกว่าเงิน ไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้นะ เงินไม่ค่อยดีเลยทุกคน แต่ผมจะอัพตัวนี้ครับเดี๋ยวอัพไปนะครับน่าจะตีไวขึ้นครับดีดีดีไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นผมมาตั้งดีกว่าผมกันไว้เอ้ยโอ้โห กูตั้งปุ๊บทำให้หลับเลยโอเค ตืบ ตืบ ได้อยู่เลือดอยู่แค่นี้ผมว่าไม่น่าเป็นอะไรมาก โอเคตรงนี้จัดการกันไหวบอนี่ครับ เราวางนินจาเพิ่มอีกตัวดีไหม ผมว่าวางเพิ่มอีกตัวดีกว่านี่ครับเอาชัวร์ตอนนี้ผมเอาชัวร์ก่อนโอ้โหแล้วผมไม่มีตัวแก้หลับด้วยรอบนี้โอเคตี ทันนะผมว่ายังไงก็ทันอุ้ยแต่บอดโอ้โหลิ้นพันบอดเลือด20,000เฮ้ย จังไดแล้วนี่โอ้ไอ้นี่ก็หลับ โอ้โหทุกคน รู้สึกว่ามันจะเริ่มยากขึ้นแล้วครับโหนี่แค่ด่านแรกนะ ด่านแรกก็จะไม่ผ่านแล้วบอโอ้ยโหพากูหลับอีกแล้ว ยังไงดีเนี่ยตอนนี้นี่ครับโอ้โหเลือด 19,000ผมว่าถ้าเข้าไปนี่คือเรียบร้อยเลยจริงๆแล้วนี่ไม่นะ อย่านะ โอ้โหทำให้หลับเนี่ยทุกคน โอเค ตายโอเคเรา skip ไปนะครับเผื่อเราจะได้เงินมาเพิ่มเผื่อเรายังจะไปป้องกันทัน แรกๆมันก็น่าจะอย่างนี้โอ้โหหลับอีกแล้วจังหวะนี้บอกเลยว่านินจาเราหลับยับยับและ damage แบบยังไงก็ไม่พออ่ะโอ้เขาลงคนเดียวยังไงกันให้ผ่านวะเนี่ยทุกคนลงคนเดียวกันยังไงให้ผ่านโอ้โหแค่เลือด 20,000 มาก็ไม่ไหวโอเค skip ไปนี่ครับเดี๋ยวดูว่าถ้าผมใช้ตัวนี้นี่จะไหวหรือเปล่านี่ โอเคปึ๊บดักไว้ข้างหลังครับตี1วิ damage 500นะอย่าหลับนะกูขออย่างเดียวอย่าหลับโอ้โหฟืบไม่น่าไหวครับดูจากทรงพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎกไม่ทันนี่ครับยังไงก็ตีไม่ทันโอ้โหโอ้โห ไม่ทันเลยเว้ย ไม่ทันเลยโอเคผมตั้งอันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า เปิบ เปิบโอ้โอ้ ไหวบอ ไหวบอทันโอเคอันนี้ทันอยู่นะครับแต่อันนี้จะเข้าแน่เลยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแตกนะขอร้องอย่าแตก ขอร้องอึ๊บ โอ้โห แต่เลือดหมื่นผมไม่แน่ใจแต่ผมขายตรงนี้ทิ้งเลยแล้วกันนะครับผมว่าเอาแบบตัวนี้ดีกว่าโอเค600เอาซี่เอาซี่เอาซี่นี่ครับผมว่าผมน่าจะตั้งอันนี้ตั้งแต่แรกนะเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยโอ้โหกลิดดอกมันอ่านว่ากลิดใช่ไหมอ่านถูกไหมโอเคไอ้นี่ก็เดินไวซะด้วยไอเวนี่เดินไวซะอีก ยังไงฟึบโอ้โหไม่น่าทันครับ โอ้โหเลือดยังไงโอ้โหตัวนี้ยังไงก็ต้องแตกนะไม่แตกนี่ลำบากเลย ไม่ว่ะทุกคน ไม่แตกว่ะ เอาคราวนี้แหละครับหนักใจแล้วครับผมช็อตนี้ก็หนักใจกันไปเลยโอ้โหตัวนี้นี่ครับ อันนั้นก็ไม่ไหวอะหน้าก็ไม่ค่อยไหวแล้วอะทำยังไงดีตัวนี้อย่าหลุดขอถือว่าดิวขอนี่ครับ เอาให้ได้น้อยที่สุดนี่ครับตอนนี้ เปิบ เปิบ เปิบอีกทีอีกที โอ้โหเลือดเหลือแค่นี้ สวย เลือดเหลือแค่นี้ไม่เอาให้ตายแล้วโอเคครับอันนี้ผมตั้งตรงนี้เลย เอ้ยยังพอได้นะยังพอไหวนะนี่ ยังพอแบบไหวนะผมว่าอันนี้ยังไหวเริ่มไหวแล้วโหแรกๆรู้สึกตัวเองรันทดมากโอ้ยช่วยกันตีดิเจ้าส้วมอยู่ทำไมต่อไปให้ได้เยอะที่สุด สวยตัวนี้ไหวไหม เฟิบ โอ้โห เอาหลับอีกแล้วครับอย่าอู้งานเฮ้ยตื่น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 เฮ้ย อย่าอู้งาน ชืบ ชืบอีกที ชืบเอ้ยสวยอยู่ทุกคนมาอยู่นี่ครับตัวนี้ผมว่าผมควรที่จะอัพนะผมว่าควรที่จะอัพแต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอ้โห jetpack เหรอ เมื่อกี้ oh my god มันมาทำให้หลับนะครับแล้วก็จากไปอัปเกรดอันนี้เลยโหแต่ก็ตีไม่ค่อยเข้านี่ครับ โอ้ยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งหลุดออกไปนะรู้สึกว่าตัวเองทรมานมากตอนนี้ <laughs> รู้สึกทรมานมากทุกคน ทรมานจัดๆแต่ผมว่าไอ้บอสเลือด 50,000 เนี่ยจะไหวไหมนี่ครับต้องมาดูผมว่าโอ้โหขนาดเลือดแค่เหลือ 2-3 หมื่นมันยังลำบากเลยนะดูดิ ยังไง ไม่เข้าไม่มีการเข้าใดๆทั้งสิ้น skip ไปเลยแล้วกันนี่ครับโอ้โหโอ้โห ไม่เข้าผมบอกเลยว่ายังไงชุดนี้ก็แตก ชุดนี้แตกยับแบบไม่เป็นท่านี่ครับโอ้โห โอ้ โอ้สงสารว่ะ <laughs> กูมาทรมานตัวเองไหมนี่ใช่ไหมเมื่อผมมาทรมานตัวเองเลยทุกคนโอเคงั้น auto skip ไปเลยยังไงก็ไม่ไหวครับเฮ้ยช่วยกันตีหน่อย หรือว่าตัวผมมันยังดีไม่พอวะทุกคนหรือว่าการเล่นผมมันผิดพลาดนะผมว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะไหวก็ได้นะแต่มันเป็นผมไงมันเลยไม่ไหวนี่ครับ <laughs> มันเป็นผมมันเลยไม่ไหว ตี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 โอ้โห โอ้โหโอ้ยไม่น่าไหวแล้วครับผมบอกเลยช็อตนี้ครับเตรียมให้โถส้วมไหลเข้าบ้านเราเลย เฮ้ยแต่มึงเข้าไปอ่ะไม่เท่าไหร่นะแต่มึงอย่าเอาขี้ไปปล่อยบ้านกูเข้าใจไหม <laughs> มึงอย่าเอาโถส้วมที่มีขี้ไปปล่อยในบ้านกูแล้วกันไม่ไหวครับผมบอกเลยไงก็ไม่ไหวว่าเขาเล่นกันยังไงนะ นี่อัปเกรด 1,000 อุ้ยโอ้โหพออัปเกรด 1,000 แล้วมันเริ่มแบบว่าไวขึ้นนี่ครับผมว่าอาจจะต้องแบบว่าอัพตัวนี้ตั้งแต่แรกๆหรือเปล่า อาจจะเป็นการวางที่ผิดของผมนี่ครับเลยทำให้เล่นยาก อุ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันพุ่งเข้ามาแล้วมันก็มาจัดการเราเลยดูได้ยิ้มมันดิทุกคนโอ้ ทุกคนดูมันยิ้มดิ โอ้โห โคตรน่ากลัว มันยิ้มโคตรน่ากลัว นี่ครับ โอ้หลับอีกแล้วครับ บอกเลยว่าหลับยับยับแต่ตอนนี้เนี่ยครับอย่าพึ่ง wave 20ไปถึง wave 20แล้วก็ตามเรียบร้อยครับผมโอ้โหทุกคน จบไปนะครับทีม Cameraman ของผมอะไรวะเนี่ยทีม Cameraman นะครับหรือผมจัดมาไม่ดีวะหรือว่าผมเล่นไม่ดีวะ นะครับอันนี้ไม่แน่ใจโอเคแต่ไม่เป็นไรผมบอกเลยว่าในคลิปหน้าผมก็ต้องมาแก้ตัวนี่ครับแต่เอาเจ้าทีมอะไรมาเดี๋ยวก็ต้องมาดูนี่ครับมันก็มีหลายทีมเนาะมีแบบพวกเนี้ย Speakerman นี่ครับอะไรเยอะแยะเลย Speakerman ก็น่าเล่นนี่ครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราค่อยว่ากันดีกว่าทุกคนว่าเราจะเอาตัวอะไรมานี่ครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม